สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ก็ว่าสิมาหาเบิ่งหนูครับหนูนาที่ว่าเพิ่นขายอยู่ข้างริมทางนี่ครับ ก็เลยเคยซื้อแล้วแต่ทีหนึงก็เลยว่า ว่ามันแซ่บนะก็เลยสิมาซื้ออีกครับแล้วลองขี่รถมาหากินครับให้ขี่รถไปเรื่อยๆครับ เห็นแล้วเห็นตอนหนูนา
ไม่ใช่มดเหรอเหรอ
ครับ
เลยไปอีกที่ละ
นี่นะ
จอดไรนาบ้านเขา
เอาจอดหน้าร้านเขานี่ละ
จอดงับไปอีกหน่อยนึงก็บ่
หืม เดี๋ยวยับจักหน่อยกัน
โอ้ยนึกว่าไม่ขายนะเนี่ยอืมมีอันแบบมีมีปะ
โอ้ มามามาอ่าสวัสดีครับ ว่าจะมาซื้อหนูนะครับ ขออนุญาตถ่ายหน่อยนะครับ
ได้ครับ
เอาไหนเนี่ย
อันนี้ขายยังไงครับ
อันนี้สองร้อยหกอันนี้สองร้อยสามสิบครับ
เอาเอาย่างย่างย่างละอันเลยไหมย่างละโลเนาะ
เอาไหน
ได้
เอาไหนอย่างละโล
เพราะ
หนูนิบ
พูดเออแล้วแล้วหนูดิบมีไหมครับหนูดิบ
มี
หนูหนูดิบขายยังไงนะครับ
นี่
ร้อยเก้าสิบกับร้อยหกสิบ
หนูดิบนี่ตัวใหญ่ร้อยเก้าสิบใช่ไหม
ใช่ครับ
เอาตัวเล็กบ่จักโล
เอาตัวเล็กตัวเล็กนี่มันก็มันก็ไอ้มันก็กระดูกมันกรอบดีนะมันอ่อนดี
มันก็อ่อนเออ เอาหนูดิบ
เอาเอา
ตัวเล็กโลหนึ่ง
เอาหนูดิบตัวเล็กโลนึงนะครับ
อืมเอาอันนี้อันนี้บ่
แล้วก็เอาอันนี้อย่างละครึ่งโลดีไหมถ้างั้นน่ะ อืม
บ่รู้
อืมนั่นแหละหยิบไปก่อนเออหยิบไปก่อนนะครับ
ก่อน เบ้ยเอามือพร้อมเลยเดี๋ยวนี้พ่อค้าบ่ด่าบ่
เอออ่านั่นแหละใช้มือไม่เป็นไรใช้มือก็ได้
อ๋อไม่เป็นไรครับ
อ่า
นี่นะแค่นี้ก็พอละมั้งถึงโลยัง
โลนึงใช่ไหมครับ
อืม
ใกล้เคียง
จักบาทอ่ะนี่ตอนนี้เราเสียจักบาทอ่ะ
แล้วหนูเล็กเอาไหมครับ
เอา
โอ้ดิหนูยังยังมีเงินไหมเนี่ย
บ่มีเลย
โอนได้ครับ
เอาเงินเอาชาติเลย โอนได้ใช่ไหมโอโอเค
โอนได้
โอเค
อ่า
ถ้าโอนได้
อ่าบ่มีมาซื้อหนูสิบ่เอาเงินมานำ
มีเงินอยู่
ว่าว่าเจ้ามีอยู่ข้อยเลยบ่เอามา
เท่าไหร่วะ สามสี่ร้อยนี่แหละเอานี่เลยเหรอ เอาหนูเล็กเลยเหรอ เอาเอาอันตัวเล็กเป็นอันดิบดีกว่า
ได้ครับ
ครับใส่ถุงเดิมนั่นแหละใส่ถุงเดิมนั่นแหละครับ
อืม เออเดี๋ยวนี้
ครับ ตัวเล็กไม่เอาเอาเอาตัวเล็กเป็นดิบ
มาเห็นแต่พี่ผู้หญิงเหรอ
อ๋อไปเข้าห้องน้ำ.
ไม่นะ
อ่าขอดูหน่อยนะ หมูเล็กก็มี
อันนี้ลงมาจากไหน
สุพรรณอุทัยชัยนาทครับ
อืม
หลายที่ครับ
ทำไมเขาได้มาเยอะจัง
มันรวมหลายหมู่บ้านนะครับคนนู้นก็ห้าโลสิบโลเงี้ยเขาหากันไว้เงี้ย
อ๋อ
อ๋อ
แล้วก็มันนั่นก็น้าที่บ้านเขาจะซื้อรวมเอาไว้
ครับ ขายดีอยู่เนาะวันหนึ่งเนาะขายดี
ก็เรื่อยๆ
ครับ
ไม่รู้หรอเออเออ
นี่ผม ไอผมถ่ายไปลงโซเชียลนี้ได้ไหมครับเนี่ย
ได้ครับ
ครับ ขออนุญาตนะครับ ครับ
บางบางคนก็ก็เอาร้านไปแชร์ให้อยู่
เหรอ
อ๋อ
มีมีนามบัตรด้วยใช่ไหมครับเนี่ย
มีครับ
โอ้โหนามบัตรก็มีเออแสดงว่าไม่ไม่ได้ห่วงเนาะก็ไม่เป็นไรเออก็ดีครับอืมโอ้หยิบแม่นจัง นี่นะครับ เบอร์โทรถ้าสนใจยังไงนะครับ
อันนี้พี่แกงตามเองเหรอ
ยายทำครับเอามาขายให้
เหรอ ถุงเท่าไหร่อ่ะ
เพราะ
ถุงละยี่สิบสามถุงห้าสิบครับ
เพราะ เพราะเอาแต่ถุงเนาะเฮ้ยเอาแต่สองถุงไปยัง
ถุงเดียวก็พอ
สามถุงเลยครับห้าสิบบาทเอง
หรือยังไง
เอาไปทำอย่างอื่นได้นะพี่แกงอร่อยนะครับ
ถุงเดียวก็พอจ้ะที่บ้านมันไม่มี
อยู่บ้านก็มีครับ ก็เลยเอาถุงเดียว
อันนี้ตัวเล็กเท่าไหร่นะร้อย
ตัวนี้ร้อยหกสิบ
อืม
อันนี้สองร้อยหก สามร้อย
อืม
สี่ร้อยยี่สิบครับ สี่ร้อยสี่สิบทั้งพริกแกงครับ
วันนี้อากาศฝนจะตกแล้วเนาะ
ครับ
เอ๊ะตอนนี้มันอยู่ถนนอะไรนะครับน่ะ
เอ่อ จงบางกรวยจงถนอมครับ
บางกรวยจงถนอมอยู่กิโลเมตรที่ประ
อยู่ตรงหน้ารพชครับ
หน้ารพชครับ ตอนนี้อยู่หน้ารพชอยู่แถวๆนี้แหละครับ
นี่ชื่ออะไรเอ่ย
กติกรครับ
เลข
ศูนย์สี่หนึ่งครับ
อืม
แปดเก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่ง
สองห้าสี่ห้าครับ
หนึ่ง
อืมครับ
ชัชวานใจดีครับ
กี่บาทนะเมื่อกี้
สี่ร้อยสี่สิบบาท
สี่สี่ศูนย์เอ้า ศูนย์สี่หนึ่งแปดเก้าหนึ่งสองห้าสี่ห้า
ครับ
สี่สี่ศูนย์ชัชวานใจดี
ใช่ครับ
สี่เหลี่ยมแล้วนะสำเร็จ
ครับ ซื้อขายแบบทันสมัยแล้วนะครับทุกวันนี้ก็สบายๆครับ
ได้แล้วครับ ขอบคุณครับ
จ้าจ้า
ครับ อ่า เสร็จเรียบร้อยแล้วขอบคุณครับ
ครับ ครับขอบคุณมากครับสวัสดี
ครับ
จ้า
ครับ
สวัสดีครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปก่อนเนาะครับเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่เนาะครับ สวัสดีครับ
ครับ
อืม